สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนเพื่อนชาว YouTube และ เอฟ ซี ทุกคนเลยครับผมจังตัวโลก ตัวประเทศไทยนะครับนะที่มาชมตาปู Channel วันนี้มาพบกันตาปูอีกแล้วนะครับผมในช่องตาปู Channel <laughs> มากินข้าวกันอีกแล้วครับผมมากินข้าวกันแล้วกินข้าวกินข้าววันนี้เหมือนเดิมส้มตำหมานบานบานกับผมตำเอง แต่ตอนวิธีทำไม่ได้ทำกับผม ตำตำหลอกกอส้มตำหลอกกอใกล้อ่าตอดใกล้จ้ามซ้ำลูกจ้ามฟองจ้ามลูกนะตาปะจ้าตายแต่ปะจ้ามลูกแต่ปะจ้ากลางแต่ตอดไก่สามฟอง แตงลูกนี้ยังไม่ได้กินเลย <laughs> วันนี้จะกินแตงลูกนี้ <laughs> แล้วก็ตัวลูกต่อดอมหมดแล้วครับผมลูกต่อดอมหมดแล้วไม่ต้องไม่ปูรำตำเพลง ไปอยู่กับกาฝนกระตอกกับผมอ๋อเดี๋ยวลืมลืมลืมเลขไปนะอ่าข้ามมาแล้วก็อย่าลืมนะครับนะข้ามมาแล้วอย่าลืมกดติดตาม กดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งปิ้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 งเพื่อไม่พลาดคลิปต่อต่อไปของตาปู Channel <laughs> แล้วก็ที่สำคัญนะ อย่าข้ามโฆษณานะครับพ่อแม่พี่น้องทุกคนทั่วประเทศไทยเลยทั่วโลกกันเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือว่าต่างชาตินะครับนะ ให้เลขโฆษณาตาปูกันนะครับนะเพื่อเป็นกำลังใจนะครับให้ไอ้ตาปูตึงฟันเก็บเรียนอีกอีกแป๊บจะตึงแล้วนะพ่อแม่พี่น้องจ้า กำแล้วก็ดูเจ้าโฆษณาด้วยนะครับ อย่าข้ามโฆษณาเด้อทุกคนจ๋ามากินข้าวกันครับผมไม่เป็นกำลังใจกับตาปู Channel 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 <laughs> ก็ก็ไม่ได้บานะ ปกติตรงนี้ตรงนี้ทุกอย่างเลย ตำเลยก็เดี๋ยวไม่ได้จิ้มตีนี่มาจิ้มตรงนี้เลย มาครับผมอันดับแรกนะข้าวไม่ใช่แต่วันนี้วันนี้ไม่เอานมจีนกับกินข้าว กินข้าวอยู่ตองถ้ากินนมจีนไม่อยู่ตองนะทุกคนอยู่ตองมากกินนมจีนอ่าป้อมไม่อยู่ตอง ถ้าก็กิน ข้าวเหนียวนี่นมจีนนี่ไม่อยู่ตองครับผมแต่คนอ่าปากีสถานนะครับนะแต่พี่น้องปอแม่พี่น้องจากปากีสถานทุกคนถ้ากินข้าวเหนียวก็คือเขาอยู่ทองแต่ว่าคนใต้นะครับผมคนใต้ไม่อยู่ตอง <laughs> กินกินตามรอบเป้รอบใกล้ดาว เนี่ยได้ไหม อ่ากุ้งปีก็เจอให้ไล่หน้าเหล่านี้เจอให้หน้าเหล่ากับกุ้งนะตึงเอามาใส่มาคลุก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  จิ้มก่อนแล้วก็เดี๋ยวตอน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 จิ้ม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 ส้มตำก็ไม่ใช่ได้จิ้มน้ำนี้ ไม่จิ้มตำกว่าลูกหน้าอย่างลูกเดียวตึงก็ตำไปเลยลูกกินร้อยไม่ร้อยก็จังมาเลย กินกินกินได้ก็กินไม่ได้ก็ต้องกินใช่ไหมพี่น้อง <laughs> หืม เบื่อเปรี้ยวอยู่อืม หนูว่าไม่ถึงกับหน้าอืม ตึงครับ หนัวไม่ตึงต้มน้ำ อืม มาทุกคนเลยนะกินข้าวครับผมอืม ร้อย เติบเติบเติบใช่ไหม อืม เต็มปาก อืม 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 ร้อน ไข่ดาว ขยายไปต่อกระบอกนะ ไปต่อให้ตึงตีเลย ขยายใจไปทอดไข่ดาวก็มาออกเลยนะไปทอดให้ตึงตี อืม พ้นตอกตอกแก๊ก แมงวันรู้มาจากไหนพี่น้องเออ อืม เข้าใจคำว่าแมงวันไหม ภาษากลางว่าแมลงวันภาษาใต้แมงวันแมงวัน <laughs> ไม่รู้มันมาจากไหนฝนตก จันจิบที่จริงไม่น่าจะมีนะ อืม นะ ไข่ดาวกำลังดีเลยร้อยกับไข่ดาวกำลังดีเลยอ่ะ อืม ห้าปากอาปากเลยครับผม อืม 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 ต่างเงี้ยต่างยาว <laughs> เต็มปากอ่า จอบ จอบเติบเติบ อืม <laughs> เหรอ อย่าลืมนะ เหมือนเดิมครับ เจ็ดปีที่ว่าเม็ด อืม ลูกเกลือ ลูกเกลือกี่ปี อืม เข้าใจมาเป็ดไหม เราขอ อืม มะนาวกินดีที่สุดนะครับหวานเป็นลมขมเป็นยามะนาวเปลือกมะนาว อืม อืม เผ็ดนะ อืม ตอดแตก ค่อยเป็ด เผ็ดเยอะ ใครมาพัทยา มากับเอ๋มานะ เก้า <laughs> ทำให้กิน ตอนอย่างปูร้อย ขนาดใต้กี่ปี ชื่อว่าเม็ด ตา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 ที่เม็ดตายเมย์เมย์ <laughs> กินไม่ได้ก่อนมันก่อนตาตาที่เม็ดไอ้แป๊ดเดี๋ยวเม็ดกันแป๊ดกันแป๊ดกันแป๊ด จนแป๊ดออกอู้เลยนั้นกิน นี่ครับแป๊ดออกอู้
คือปกติที่สระว่ายน้ำจะมีท่อใช่ไหมคะท่อที่มันจะทำความสะอาดดูดใบไม้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่หนูในนั้นคือไม่มีปากท่อแบบใช่แล้วหนูก็เลยแบบเออน่าสนใจดีเนาะแบบน่าสนใจดีนะก็แบบว่ายน้ำมันดูดเราอย่างเงี้ยค่ะพี่แม่เออเออสนุกดีก็เลยอ่ะใบไม้แหย่แย่แย่จนกระทั่งแขนเข้าไปเลยอะเฮ้ยแขนมันก็เข้าไปถึงประมาณนี้เลยอะค่ะ
อืม
คือตอนนั้นมันรอดมาได้ยังไงอะตอนนั้นมีมีฝรั่งแบบอยู่ในน้ำด้วยเขาก็แบบช่วยพยุงพยุงค่ะเพราะเขากลัวหนูจะจมแล้วคุณแม่ก็กรี๊ดแบบกรี๊ดบ้านแตกเลยค่ะวิ่ง
อืม
วิ่งสายยางให้มาช่วยปิดในเครื่องดูดเนี่ยค่ะก็ปิดอยู่สักพักแต่โชคดีมากที่ออกมาก็วิ่งไปหาหมอแขนแบบม่วงช้ำแบบใช่ค่ะหมอก็บอกว่าโชคดีมากที่มันไม่มีใบพัดไม่งั้นแขนก็อาจจะแบบขาดใช่ค่ะหมออยากเข้าเฝือกไหมไม่จำเป็นนะแต่หนูก็บอกก็เข้าดีกว่าค่ะเพราะอยากอยากเข้าเลย อยากอยากได้เงินเป็นเฝือกเดี๋ยวไม่ได้เกี่ยวข้องกับการเยียวยารักษาใช่เขาต้องการความลายเซ็น
เหนื่อยแล้ว
อ๋อ
คลิปนี้ก็
ยังไงคะ
จบเพียงตอนนี้นะครับนะเป็ดอ้า <laughs> ค่อยเพชรค่อยเพชรค่อยเพชรเด้อ หักคอยหักคอยหักคอยอ่ะ
น่าจะตอนนั้นยังอยู่ภูเก็ตอยู่เลยค่ะก็ว่ายน้ำเป็นวิชา พี อี ปกติค่ะ ก็เปลี่ยนชุดว่ายน้ำไปเพื่อน คือวันนั้นเขาก็อยู่ ก็เปลี่ยน
ใส่หมากใส่ใส่หมากแซ่บหมาก ใส่หน่อยแซ่บหน่อย ตามคนจอบนะครับนะ คลิปนี้ก็ ก็จบเพียงเท่านี้เพชรมากเลย ไม่ไหวแล้ว <laughs> ค่อยเพชรค่อยไปหลีพอกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า ขอบคุณหลายๆเด้อสบายดีฟังพ่อแม่พี่พ่อแม่พี่น้องฟังลาวเด้อสบายดีขอบใจโดยโดยโดยแม่แล้วแม่แล้ว บ๊ายบายบายเป้